สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสสำหรับวงการภาพยนตร์อีกหนึ่งปีครับ มีภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องที่คาดการณ์กันว่าจะทำเงินนะครับ แต่ก็สุดท้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะทำรายได้คุ้มทุนได้ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า ครับที่ป่วนไปทุก ๆ วงการ แต่ถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า จะป่วนขนาดไหนนะครับ ก็มีภาพยนตร์จำนวนหนึ่งครับ ที่สามารถทำรายได้ชนะพิษโควิด สิบเก้า ไปได้ครับ ดังนั้นในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ สิบ อันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นภาพยนตร์ สิบ เรื่องที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้ที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างและภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ จะติดอยู่ใน สิบ อันดับนี้หรือเปล่า เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ กันก่อนเลย อันดับที่ สิบ ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง eternals Hero พลังเทพเจ้า กับการแนะนำเหล่าตัวละครใหม่ของจักรวาล เอ็ม ซี ยู ที่เป็นเผ่าพันธุ์ทรงพลังที่อาศัยอยู่บนโลกมนุษย์มาอย่างยาวนาน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานจากค่าย Marvel Studio ที่อยู่ภายใต้การดูแลของค่ายดิสนีย์ กำกับภาพยนตร์โดยโคอีจาว เข้าฉายเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยหนึ่งจุดสี่ ล้านเหรียญ จึงทำให้ครองตำแหน่งเป็นหนังทำเงินอันดับที่ สิบ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาต่อกันที่อันดับที่ เก้า กันเลยครับ และอันดับที่ เก้า ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings กับการเปิดตัวซูเปอร์ฮีโร่เชื้อสายเอเชีย ผู้มาพร้อมศิลปะการต่อสู้และพลังแห่งแหวนทั้ง สิบ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานอีกหนึ่งเรื่องจากค่าย Marvel Studio กำกับภาพยนตร์โดยเดสติน แดเนียล เรกตัน เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สาม กันยายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบสองจุดสอง ล้านเหรียญ ทำให้ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ครองตำแหน่งอันดับที่ เก้า หนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาต่อกันที่อันดับที่ แปด ครับ อันดับที่ แปด ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus. Kong โปรเจกต์ยักษ์ชนยักษ์ของจักรวาล Monsterverse ที่จับเอาสองอสูรกายยักษ์ใหญ่ที่เคยมีผลงานภาพยนตร์เดี่ยวของตัวเองมาก่อนหน้านี้ มาต่อสู้กันแบบรู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย โดย Godzilla versus. Kong เป็นผลงานจากค่าย Warner Brothers กำกับภาพยนตร์โดยอดัมวิงการ์ด เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด ล้านเหรียญ ทำให้ Godzilla versus. Kong ครองตำแหน่งอันดับที่ แปด หนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มาต่อกันที่อันดับที่ เจ็ด กันเลยครับ ไปกันแบบรวดเร็วครับ อันดับที่ เจ็ด ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Venom Let There Be Carnage ศึกอสูรแดงเดือด ภาคที่ สอง ของแอนตี้ฮีโร่จากนอกโลก ที่ในภาคนี้มาพร้อมกับคู่ปรับตลอดกาล โดย Venom Let There Be Carnage เป็นผลงานจากค่าย Sony Picture กำกับภาพยนตร์โดยแอนดี้เซอร์กิสเข้าฉายไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ทำให้ Venom Let There Be Carnage ครองตำแหน่งอันดับที่ เจ็ด หนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของ Venom ในภาคนี้นะครับทำให้ทาง Sony Picture มีความมั่นใจในการที่จะก้าวต่อไปกับการสร้างจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ของตัวเองครับ มาต่อกันที่อันดับที่ หก เลยครับ อันดับที่ หก ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Detective Chinatown ทรี แก๊งม่วนป่วนโตเกียว ภาพยนตร์ comedy จากประเทศจีน เรื่องราวความวุ่นวายของคู่หูนักสืบ ที่ได้รับการเชื้อเชิญให้มาสืบคดีอาชญากรรมครั้งใหญ่ในนครโตเกียว เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่คนไทยให้ความสนใจนะครับ เนื่องจากว่ามีจาพนมนักแสดงบ้านเราไปร่วมแสดงด้วยนั่นเองครับ โดย Detective Chinatown ทรี เป็นผลงานจากค่าย Wanda Picture กำกับภาพยนตร์โดยเฉินซื่อเฉิง เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบหกจุดสอง ล้านเหรียญ จึงทำให้ Detective Chinatown ทรี ครองตำแหน่งอันดับที่ หก หนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง top ห้า กันแล้ว และภาพยนตร์ ห้า เรื่องสุดท้ายที่ทำเงินสูงสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า กันเลยครับ อันดับที่ ห้า ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง F ไนน์ The Fast Saga เร็วแรงทะลุนรกภาคที่ เก้า การกลับมาอีกครั้งของหนังขวัญใจมหาชน เรื่องราวภารกิจซิ่งสุดระห่ำของโดมินิกโทเรโตและเพื่อนๆ ที่ในภาคนี้ถึงขั้นออกไปนอกโลกกันเลยทีเดียวครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษในบ้านเรานะครับ เนื่องจากว่าใช้ location ในประเทศเราค่อนข้างเยอะครับ โดย F ไนน์ The Fast Saga เป็นผลงานจากค่าย Universal Picture กำกับภาพยนตร์โดยจัสตินลิน เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดสอง ล้านเหรียญ จึงทำให้ F ไนน์ ครองตำแหน่งอันดับที่ ห้า หนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มาต่อกันที่อันดับที่ สี่ กันเลยครับ อันดับที่ สี่ ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด No Time to Die พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ ภาคที่ ยี่สิบห้า ของหนังในตระกูลเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งในภาคนี้จะเป็นการรับบทเจมส์บอนด์ภาคสุดท้ายของนักแสดงสุดเก๋าอย่างแดเนียล เครก โดย No Time to Die เป็นผลงานภาพยนตร์จากค่าย Universal Picture กำกับภาพยนตร์โดยแครีโจจิ ฟุกุนากะ เข้าฉายเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สอง ร้อยห้าสิบถึงสามร้อยหนึ่ง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านเหรียญ จึงทำให้ No Time to Die ครองตำแหน่งอันดับที่ สี่ หนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง top three กันแล้ว และภาพยนตร์ สาม เรื่องสุดท้ายที่ทำเงินสูงสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีเรื่องไหนกันบ้าง คาดว่าหลายคนน่าจะพอเดากันออกแล้วล่ะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่อันดับที่ สาม ครับ อันดับที่ สาม ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Hi Mom ภาพยนตร์ comedy จากประเทศจีน เล่าเรื่องราวความรักความอบอุ่นความผูกพันในครอบครัว ที่ทำเอาซึ้งกินใจไปทั้งประเทศ โดย Hi Mom เป็นผลงานภาพยนตร์จากค่ายไชน่าฟิล์ม แสดงนำและกำกับภาพยนตร์โดยเจียหลิง เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญเป็นภาพยนตร์จีนอีกหนึ่งเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากๆในปีนี้ ครองตำแหน่งอันดับที่ สาม หนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามาต่อกันที่อันดับที่ สอง กันเลยครับ อันดับที่ สอง ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง The Battle at Lake Changjin ภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ที่สร้างขึ้นเพื่อฉลองวันชาติของประเทศจีน เรื่องราวการทำสงครามระหว่างจีนและเกาหลี โดย The Battle at Lake Changjin เป็นผลงานภาพยนตร์จากค่าย ซี เอ็ม ซี Picture เป็นภาพยนตร์ที่ใช้ผู้กำกับถึง สาม คนด้วยกัน เข้าฉายเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าร้อยสองจุดห้า ล้านเหรียญ ซึ่งทั้งสองเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Hi Mom หรือว่า The Battle at Lake Changjin รายได้ส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากในประเทศนะครับบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ประเทศจีนครับ ที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งรายได้จากต่างชาติ ซึ่ง The Battle at Lake Changjin เนี่ยเกือบจะเป็นที่หนึ่งของปีแล้วนะครับ ถ้าไม่มีเรื่องนี้เข้าฉายซะก่อนครับ มาถึงอันดับหนึ่งของเราในคลิปนี้ครับ และนี่คือภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจาก Spider-Man No Way Home ภาคที่ สาม ของหนัง สไปเดอร์แมน เวอร์ชันทอมฮอลแลนด์ที่ create ขึ้นมาเพื่อเอาใจแฟนๆ ไอ้แมงมุมทุกยุคทุกสมัย แถมยังเป็นการปูเส้นทางสำหรับการนำตัวละครสไปเดอร์แมนเข้าสู่จักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ของทาง Sony Pictures อีกด้วย โดย Spider-Man No Way Home เป็นผลงานการร่วมกันสร้างระหว่าง Sony Pictures และ Marvel Studio ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Disney กำกับภาพยนตร์โดยจอห์น วัตส์เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดหก ล้านเหรียญ ซึ่งนอกจากจะครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว Spider-Man No Way Home ยังสามารถทำลายสถิติของ Black Panther ขึ้นไปครองตำแหน่งเป็นหนังเดี่ยวซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำเงินสูงที่สุดในโลกอยู่ในขณะนี้ และก็ต้องขอบอกว่าปัจจุบันรายได้ยังไม่หยุดนะครับ ยังสามารถทำรายได้เพิ่มได้มากกว่านี้อีก ซึ่งก็อาจจะไปทำลายสถิติอะไรเพิ่มเติมได้อีกก็เป็นได้ครับ ถือเป็นหนังสไปเดอร์แมนที่สร้างปรากฏการณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์ไอ้แมงมุมเลยก็ว่าได้ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้ง สิบ อันดับของหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ film20 นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ชอบเรื่องไหนเชียร์เรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง